มันคือวิดีโอเนี่ย
ป้ายหญิง นางสาวกนิกาโพสี
อ๋อ
พี่ติ๋มต้องมาตรงนี้ค่ะจะได้ไม่มีอะไรบัง ค่ะ
ครับมีการแสดงที่หน้าประรำพิธีด้วยครับ ลูกๆของเราครับมีความพร้อมเพรียงและสวยงามครับซุ่มซ้อมมาไม่นานเท่าไหร่นะครับ2 วันกับ2 คืนนะครับสุดยอดเลยนะครับสวยงามจริงๆ พร้อมเพรียงด้วยนะครับ นี่ยังเป็นส่วนหนึ่งนะครับยังอีกยาวเหยียดนะครับขบวนครับเฉพาะพิธีเปิดอาจจะครึ่งวันนะครับท่านผู้มีเกียรติก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับอาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ บางทีอาจจะต้องขอรบกวนท่านประธานและก็ท่านผู้มีเกียรติได้นั่ง รับการเคารพแล้วนะครับเพราะว่าเฉพาะขบวนอย่างเดียวก็ยาวเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมครับเสียงปรบมือครับ นี่ส่วนเดียวนะครับ <laughs> ยังอีกยาวเหยียดนะครับสี่สีครับ การแสดงไม่มากนะครับแต่ละสีจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ โอ้ยแต่เมื่อนอนแต่สมัย
ผู้ถือธงสี นายธนากร รวมดี
ผู้ถือป้ายนะครับแล้วก็ถือธงประจำสี
ป้าย นายธนาทิพย์อนุ และนายอภินันท์ศรีมี
พรฟ้านภาสินี ความหมายอย่างไรครับต้องให้ผู้บรรยายประจำสีได้ให้ความหมายนะครับ สวยงามจริงๆครับโอ้ย ต้องยกย่องให้กับคุณครูที่วิชาสังคมนะครับสอนมารยาทไทยในสุดยอดเลยนะครับ โอ้ย ไม่รู้ว่าเขาขึ้นประกวดนาง นพมาศหรือเปล่านะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แค่ว่านี้ก็ไปแล้วก็50 คะแนนแล้วนะครับ
ระวังลูกได้ไหม
อันนี้ขบวนประกอบรีวิวนะครับสวยมากเลยนะครับเทิดไท้องค์ราชัน ตามด้วยนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหนองวัวซอวิทยาคมประเพณีบุญบั้งไฟ
ป้ายบุญบั้งไฟ นางสาวกนกอ่อนวิชาหรือน้อง นกเล็ก
คนถือป้ายประเพณีบุญบั้งไฟนะครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ โอ้ยบั้งไฟใหญ่มากเลยนะครับหรือบั้งไฟแสนบั้งไฟหมื่นบั้งไฟล้าน ปีนี้น่าจะมีนะครับเดือน 6
ผาแดง นายนันทวัฒน์เมลุน น้องสแตม นางไอ นางสาวดนุยากลมหา น้องบันนี่
เป็นประวัติยาวนานนะครับผาแดงนางไอ่นะครับตำนานบุญบั้งไฟครับ
พังคี นายปนัดกรคำพาพันธ์
แล้วลูกดูดีๆครับม้ามันพยศหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเททิ้งทั้งสองคนนะครับทั้งน้องไอ่แล้วก็ผาแดงนะ ตามด้วยเกษตรพอเพียงนะครับรถอีแท็กของเรานะครับ Amazing Japan โอ้คนที่นั่งอยู่ข้างบนคือขนาดเลยครับ ก็อกด้วยนะครับเห็นไหมครับก็อกด้วย อุ้ยกระบวนฟ้อนรำก็สวยงามมากเลยครับ ความสามารถพิเศษครับเต้นเข้ากับความแต๊กก็ได้นะครับสามารถฟ้อนก็ได้นะครับไม่ต้องมีเพลงของ ดนตรีพื้นเมืองนะครับนี่ความสามารถพิเศษของลูกๆน้องสาววิทยาคมของเรานะครับสวยงามครับทั้งสีฟ้าสีขาวสวยงามครับสวยงามครับ เยี่ยมเลยครับลูก อันนี้กระบวนแห่ โอ้ครับมีการแสดงอยู่นะครับครับท่านประธานแล้วก็ท่านผู้เกียรติครับนั่งก่อนนะครับเพราะว่าเฉพาะแต่ละกระบวนก็30 นาทีหรือไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับก็เรียนเชิญนั่งชมก่อนนะครับ โอ้โหได้สวยๆ อันนี้ยิ่งจะเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ยินแต่กองแค่ โอ้จบแล้วครับสวยงามมากเลยนะครับอันนี้กระบวนแห่บุญบั้งไฟนะครับปีหน้าครับสงสัยจะต้องนำเรียนท่านผู้การแล้วก็ ฝ่ายจัดการแข่งขันท่านประธานจัดการแข่งขันท่านรองการพิชาศรีวรกุลนะครับว่าเฉพาะพิธีเปิดอย่างเดียวครับขอ1 วันได้ไหมครับเพราะว่าเฉพาะอย่างเดียวนี่หมดไปครึ่งวันแล้วครับเรื่องกรีฑากับเรื่อง
สาวปั่นฝ้าย
กีฬาอื่นคงไม่ต้องแล้วครับ
นางกุลศิลานามบุตร และพร้อมคณะขบวนนักกีฬาสีฟ้า
โอ้นี้โอ้ครับขนาดเข็นฝ้ายนะครับยังมีหมวกกันน็อกเลยนะใช่ไหมครับหมวกนิรภัยครับปลอดภัยจริงๆครับสุดยอดครับ อันนี้กระบวนนักกีฬาของสีฟ้านะครับสวยงามมากนะครับโอ้พร้อมเพรียงครับ สวยงามจริงๆสุดยอดครับลูกแถวด้านนี้ก็มือชิดแล้วก็แถว2แถว3ครับสบตาท่านประธานกับท่านมีเกียรติหน่อยครับหันหน้ามาหน่อยครับแล้วก็ยิ้มหวานๆครับ สวยมากครับสวยมากครับสุดยอดครับสุดยอดครับแนบชิดกางเกงแนบชิดนะครับมือไม่ต้องแก่งนะครับ
มั่นคงองอาจกระจ่างฟ้า แผดกล้าร้อนแรงแสงไสว กอบทิวานภาฟ้าอาชาใน นามยิ่งใหญ่มณีราคทินกร ธรรมะสวัสดีครับท่านประธานที่เคารพ โดยวันนี้นะครับสีแดงของเรามาในคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า Sunlight Goddess หรือแสงที่มาจากเทพธิดานั่นเองครับ โดยคณะสีเรานะครับมีชื่อว่ามณีราคทินกรดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กชายจารุวิทย์ภูจำเริญ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาสีแดงครับสวยงามตระการตาไม่แพ้กัน
ดรัมเมเยอร์ไม้สอง นางสาวธีรยาผาวิชัยและดรัมเมเยอร์ไม้สามนางสาวกมลชนกบุตรอมทา ผู้ถือป้ายสีนายปฏิพัฒน์วาลมหา ผู้ถือธงสีนายนันทวัฒน์กองจันดี ป้ายชื่อสีนางสาวณัฐนิชาคำควรนางสาวมัทนาพาหอม ป้ายเทิดพระเกียรตินางสาว ชาลิสาบุญยง นายสุรเชษฐ์พิคิส พระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายพงธาดาเสียจันทร์และนางสาววิชาดาคงมังคละ ผู้ถือพานพุ่มนางสาวปาริตาวงคัมพี นางสาวยานีสิงห์ชาญ นางสาวกรณิกา
ยิ้มหน่อยจ้า คนถือป้ายก็ยิ้มหน่อย
กรณิกา
สวยงามตระการตาโอ้โหครับ
ยิ้มหน่อยลูก
องค์ประกอบของกระบวนสุดยอดเลยครับสวยจริงๆครับ แต่ละกระบวน
กระเทยหลายบ่
แดงมันเข้ากับสีแดง แบบว่าเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกัน
เลิศลูกวู้สีแดง
โอ้ครับรีวิวประกอบด้วยครับสวยจริงๆครับ เศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับมีองค์พุทธรูปต้องสมกับ แดนดินถิ่นธรรมะหนองวัวซอนะครับ
ไม่มีเงินใส่กฐินเลยนี่ดูแล้ว
ต้องยอมรับจริงๆครับเพราะว่าพระเกจิพระโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับพระที่เป็นสุปฏิปันโนนี่ลูกๆครับ เงินที่อยู่ในต้นเงินจริงไหมครับหรือว่าเงินแบงก์กาโม่ครับลูก
ป้ายธิดา นางสาวสลินทร์อ่อนตาจันทร์
ป้ายมันอลัง
ธิดาสี
และธิดาสีของเราในปีนี้นางสาวสุภมาศธรรมสุขครับผม
โอ้สวยจริงๆเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ คนนี้ลงประกวดหลายรายการนะครับลงประกวด ในรายการวรรณคดีครับก็ลงประกวดนางบันตุรักษ์ด้วยนะครับ <laughs> หล่อเล่นนะครับเขาสวยครับสวยครับสวยตามส่วนครับอันนี้ป้ายรณรงค์ต่างๆนะครับรณรงค์ครับห่างไกลยาเสพติดวัยรุ่นรุ่นใหม่ไม่มั่วไม่สนใจกับ
ก็สวยเพราะว่าป้ายเขา
สิ่งเสพติดนะครับแล้วก็สโยเพียงครับรถจักรยาน 3คนนี้ครับขี่จักรยานมาร่วมขบวนแต่ว่าไม่ขี่จักรยานมาโรงเรียนนะครับ
ป้ายย่อยๆเขาน่ะ แล้วมันก็เลยมาเป็นขบวนป้ายใหญ่เขาไม่ใหญ่ ป้ายย่อยเขาเป็นทีม
แล้วก็มีกล่องด้วยครับเห็นไหมครับเรารณรงค์เรื่องสวมหมวกนิรภัยนะครับปลอดภัยตอนนี้ก็เกือบ
เจ้างอคือ
100% แล้วนะครับเหลืออยู่
อุดมสมบูรณ์แท้เจ้า
2-3 คนที่ไม่ใส่ทั้งเข้าและออกโรงเรียนครับจะต้องมีหมวกนิรภัยนะครับถ้าไม่มีหมวกนิรภัยเราไม่ให้ออกและไม่ให้เข้าจากโรงเรียนโอ้นั่นผู้ใดนั่นคือดำเมี่ยงเมี่ยงละละเป็นยังไงนั่น
เจ้างอกินข้าวกับอะไร
ถ้าผู้ใดเอาเงาะป่ามานะ
ตามมาด้วยรถของขบวนเศรษฐกิจพอเพียงครับ โดยทางเราได้นำอุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวิงกระชัง
ชมพูก็สวยพอมันเดินออกมาอย่างเงี้ย
หรือ อีกทั้งยังมีรากผลมากมาย เต็มรถเลยครับ และต่อจากขบวนเศรษฐกิจพอเพียง
เอามะพร้าวไปลงสีเหลืองหน่อยนะ
สู่ขบวนทัพนักกีฬาของเราครับผม
<laughs> เอามะพร้าวไปลงสีเหลืองหน่อยนะ เอาน้ำหนึ่งเปล่า ลืมหอดฝาชิปุ่มได้ทีนี้ ใช่
นักกีฬาขบวนสีแดงครับขอเสียงปรบมือนักกีฬาสีแดงครับสวยงามจริงๆครับ และตามมาด้วยสีชมพู